โปรเจกต์ หนึ่ง Self Development Activity Project รายงานสรุปผลการดำเนินการกิจกรรมการพัฒนาสมรรถนะของนักศึกษา กิจกรรมที่ หนึ่ง นิทรรศการบอร์ดวันอาสาฬหบูชาของชั้นปีที่ สอง สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยรุ่นน้องปี สอง ที่มีการทำบอร์ดนำเสนอผลงาน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับรุ่นพี่และรุ่นน้องทุกคน ที่เข้ามาชมนิทรรศการของชั้นปีที่ สอง และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมทำบุญสาขารปส และกิจกรรมพิธีไหว้ครูสาขา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคณาจารย์ ผู้ที่อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ และความเคารพต่อคณาจารย์ผู้ให้สติปัญญา และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนักศึกษา รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย การบูชาครู กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมพิธีประดับเข็มสาขา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการมอบเข็มสาขาให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ทำให้รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกสิงห์ชมพู และมีกิจกรรมเชื่อมสายสัมพันธ์ของสายรหัส มีการพบปะกับพี่ๆ ป้ารหัส พี่รหัส และน้องรหัส ให้พวกพี่ๆ ได้ผูกสายสิญจน์และรับเข้าสายรหัส กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมสิงห์สัมพันธ์เกมครั้งที่ สอง สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม เป็นกิจกรรมเชิงสันทนาการที่เป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ได้มาพบปะพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยกันแก้ปัญหาวางแผนเล่นเพื่อชัยชนะของชั้นปีที่ สาม กิจกรรมที่ ห้า จัดนิทรรศการวิสาหกิจชุมชน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม เป็นกิจกรรมจัดบอร์ดนิทรรศการที่จัดขึ้นเพื่อให้รุ่นพี่และรุ่นน้องได้เข้าร่วมชมในเรื่องวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมที่ หก กิจกรรมเทศกาลหน้าฝนคนรปส สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม เป็นกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาได้ความสามัคคี ความร่วมมือของกลุ่มในการร่วมกันทำกิจกรรม กิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความเป็นผู้ประกอบการสังคม วิสาหกิจชุมชน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม เป็นกิจกรรมการเข้ารับฟังเกี่ยวกับผู้ประกอบการสังคม วิสาหกิจชุมชน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ ได้เรียนรู้ถึงปัญหาและเทคนิค วิธีที่ทำให้ชุมชนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น กิจกรรมที่ แปด กิจกรรมนิทรรศการของชั้นปีที่ สอง สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดโดยรุ่นน้องชั้นปีที่ สอง ที่มีการทำบอร์ดนำเสนอผลงาน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับรุ่นพี่และรุ่นน้องทุกคนที่เข้ามาชมนิทรรศการของชั้นปีที่ สอง และได้เรียนรู้เกี่ยวกับบริษัท ซี พี เอ ซี